ห้านิสัยที่ต้องเลิกทำด่วนๆเลยค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาจะประสบความสำเร็จในชีวิต เวลาเราปรารถนาที่จะ อยากสำเร็จในชีวิต ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นค่ะ นิสัยหรือพฤติกรรมเดิมๆของเราค่ะ ทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่เราเป็นอยู่ที่เราได้อยู่ในปัจจุบัน ดังนั้นการที่เราค่ะต้องการจะประสบความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าเรื่องของหน้าที่การงานที่สูงขึ้น รายได้ที่มากขึ้น เราก็ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิสัยและพฤติกรรมของเรา เพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายในชีวิตของเราที่เราต้องการที่มากยิ่งขึ้นด้วย นิสัยแรกค่ะ ที่เราต้องเลิกนิสัยนี้ด่วนๆคือ หนึ่ง นิสัยในการที่เราดูถูกตัวเราเอง นิสัยที่เราดูถูกตัวเราเองค่ะ ก็คือเป็นนิสัยที่ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากการที่เราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง พอเราไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่ะ เราจะใช้ข้ออ้าง และก็บอกกับตัวเราเองค่ะว่า เราไม่เก่งพอ เราทำไม่ได้ นั่นค่ะ เป็นภาษาที่เราใช้กับตัวเราเอง แล้วเราก็กำลังโปรแกรมจิตตัวเราเอง ในการดูถูกตัวเราเอง เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่เชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเอง นิสัยในการดูถูกตัวเราเองเนี่ย ก็เป็นนิสัยหนึ่งที่ปิ๋วเคยมีค่ะทุกคน พอเรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้ เราไม่ได้มีศักยภาพมากพอ เหมือนกับคนอื่นๆที่เขาสามารถทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จไปแล้ว เราก็จะดูถูกตัวเราเองค่ะว่าเราทำไม่ได้ พอเราโปรแกรมจิตของเราค่ะว่าเราทำไม่ได้ แน่นอนสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ เราจะหาข้อมูล หาหลักฐานต่างๆมาสนับสนุนในสิ่งที่เราดูถูกตัวเราเอง และบอกว่าสิ่งที่เราดูถูกตัวเราเองนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และนั่นเป็นข้อเท็จจริงของเราเอง ว่าเราทำไม่ได้ แต่วันนี้ค่ะ การที่คุณปรารถนาที่จะมีความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้น ปรารถนาที่จะมีรายได้ที่ดีขึ้น คุณต้องเลิกนิสัยในการดูถูกตัวคุณเอง แล้วโปรแกรมจิตของคุณใหม่ โปรแกรมคำพูดของคุณใหม่ โดยคุณพูดว่าฉันทำได้ ให้ใครก็ตามนะคะที่เข้ามาฟังย้อนหลังค่ะ ให้คุณเขียนมาเลยค่ะว่าฉันทำได้ โดยใช้ความรู้สึกไม่ต้องใช้ความคิดนะคะ ใช้ความรู้สึกแล้วเขียนว่าฉันทำได้ มันจะเป็นความรู้สึกที่คุณรู้สึกเบาสบายและรู้สึกเลยว่า คุณทำได้จริงๆ คุณทำมันได้ และคุณใช้ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ นำไปปรับใช้และลงมือทำเพื่อไปสู่ความสำเร็จไปสู่เป้าหมายใหม่ในชีวิตของคุณ ฉันทำได้ ทำด้วยความเชื่อมั่นค่ะ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย คุณทำได้จริงๆ ข้อที่สอง เลิกนิสัยในการทิ้งเวลาสูญเปล่าและไม่วางแผนจัดการตารางเวลาในชีวิต วันนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่ คุณจะทำธุรกิจส่วนตัว หรือคุณกำลังทำทั้งงานประจำและกำลังเริ่มธุรกิจที่คุณปรารถนาอยู่ สิ่งที่สำคัญมากๆค่ะ ก็คือการที่คุณต้องจัดการตารางเวลา เพราะหลายๆครั้งค่ะ คุณมักจะมีข้ออ้างค่ะ และปิ๋วเมื่อก่อนก็เป็น มีข้ออ้างว่าฉันไม่มีเวลา แต่จริงๆเราทุกๆคนมีเวลาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำไมบางคน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาสามารถทำเนื้องานได้เยอะมากในแต่ละวัน แต่ทำไมเราไม่สามารถที่จะทำเนื้องานของเราได้แล้วเรารู้สึกว่าเราทำงานไม่ทัน ทั้งทั้งที่มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกัน เพราะการจัดการตารางเวลาของเราค่ะ หากคุณทำงานประจำอยู่ แล้วคุณมีเป้าหมายในชีวิตว่าคุณปรารถนาและต้องการจะเป็นใคร คุณปรารถนาที่จะมีธุรกิจของคุณ ต้องการสร้างธุรกิจส่วนตัวของคุณ คุณต้องจัดตารางเวลาของคุณค่ะ อาจจะระหว่างพักเที่ยง หรือช่วงเวลาที่คุณเลิกงานแล้ว เพราะแน่นอนวันนี้ค่ะ เมื่อเรามีเป้าหมาย ที่ชัดเจนว่าเราต้องการอะไร เราต้องการจะเป็นใคร เราอยากมีชีวิตที่เป็นแบบไหน คุณต้องเรียนรู้พัฒนาและศึกษาข้อมูล เพื่อที่จะเตรียมตัวคุณเองให้พร้อม ในการทำเป้าหมายของคุณให้บรรลุความสำเร็จ ดังนั้นการจัดการตารางเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเมื่อคุณสามารถจัดการเวลาได้ค่ะ คุณจะรู้เลยค่ะว่า ยังมีเวลาที่คุณทิ้งไปเปล่าๆโดยไม่ใช้ประโยชน์ และพอคุณเห็นภาพในการจัดตารางเวลาของคุณค่ะ คุณจะรู้เลยว่าแต่ละวันคุณต้องทำอะไรบ้าง แต่สิ่งหนึ่งเลยค่ะ เทคนิค ก่อนหน้านี้ปิ๋วเป็นคนหนึ่งที่จัดตารางเวลาเหมือนกัน แต่กลายเป็นว่าการจัดตารางเวลาของปิ๋วค่ะ มันกลายเป็นความเครียดที่เราฟิกทุกอย่าง ดังนั้นการจัดการตารางเวลาที่ดี ในแต่ละวันแต่ละอาทิตย์ของคุณต้องมีความยืดหยุ่นด้วย เพื่อให้คุณได้มีเวลาอยู่กับตัวคุณเอง คุณจะได้ไม่รู้สึกเคร่งเครียดในการจัดตารางเวลาของคุณ เพราะแน่นอนค่ะ เวลาคุณทำสิ่งใหม่ๆ ที่คุณยังไม่เคยทำ คุณต้องจัดเวลาในการเรียนรู้และศึกษาเพื่อพัฒนาตัวคุณเองค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำมันอย่างเคร่งเครียด จนเกินไปคุณจะไม่มีความสุขสนุก พอคุณไม่รู้สึกว่าสุขสนุกเบิกบานในการลงมือทำสิ่งใหม่ จะทำให้คุณเครียด พอคุณเครียดคุณจะรู้สึกว่าโอ้คุณไม่อยากทำอีกแล้ว คุณรู้สึกเหนื่อย คุณรู้สึกหนัก จิตของคุณจะไม่มีความสุขค่ะ ต่อไปคุณก็ไม่อยากจะลงมือทำ ดังนั้นการจัดตารางเวลาในการวางแผนในแต่ละวันของคุณค่ะ คุณต้องจัดการเวลาของคุณ แล้วใส่เป้าหมายหรือเจตจำนงที่คุณวางไว้ค่ะ ว่าคุณปรารถนาจะทำอะไรในอนาคตลงไปด้วยในสิ่งนั้น การวางแผนเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราละเลยการจัดตารางเวลาและวางแผนชีวิต เราจะสเปะสปะมากๆในแต่ละวัน เราเผลออีกทีนึง อ้าว เวลาหมดแล้ว จึงทำให้คุณไม่สามารถถึงเป้าหมายที่คุณวางไว้ได้ และข้อที่สาม แก้นิสัยที่หลอกตัวเองว่าคุณเองมีข้อจำกัด หลายๆ ครั้งค่ะ ที่เราสร้างข้อจำกัดให้กับชีวิตตัวเราเอง ไม่ว่าเราการศึกษาไม่สูง เกิดมาในครอบครัวที่ยากจน คุณจะไม่สามารถสร้างความสำเร็จหรือเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ปิ๋วได้รับประสบการณ์ตรงนี้มาบ่อยๆมาก ก็คือการที่เรา fix way being ตัวเอง หลายๆคนมักจะบอกว่า ฉันนิสัยเป็นแบบนี้ ฉันเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก แต่แท้จริงแล้วสิ่งที่ปิ๋วจะบอกคุณค่ะ ที่คุณมีความรู้สึกแบบนั้นเกิดขึ้น เป็นเพราะคุณรู้สึกว่าคุณคุ้นเคยกับพฤติกรรมหรือนิสัยเดิมของคุณต่างหาก แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างแท้จริง ปรารถนาที่จะสร้างและจงใจสร้างชีวิตใหม่ของคุณอย่างแท้จริง คุณจะไม่มีข้ออ้างคำว่าคุณมีข้อจำกัดกับนิสัยหรือพฤติกรรมหรือความไม่รู้ของคุณค่ะ ผู้ประสบความสำเร็จทุกๆคนไม่ว่าในบ้านเราเองในประเทศไทยเองหรือต่างประเทศค่ะ เขาไม่ได้เอาข้อจำกัดของการไม่มีการศึกษา การเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน การเกิดมาในร่างกายที่ไม่สมบูรณ์แบบ ทุกคนเหล่านั้นที่ประสบความสำเร็จค่ะ เขาทิ้งข้อจำกัดทั้งหมด ก่อนหน้านี้ค่ะทุกคนเมื่อประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วที่ปิ๋วทำธุรกิจ Network Marketing เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ปิ๋วออกไปพูดหน้าห้อง ปิ๋วมักจะพูดผิดพูดถูก และตื่นเต้นจนบางครั้งกลายเป็นร้องไห้ หากปิ๋วยังคงมีข้ออ้างกับนิสัย ที่เป็นข้อจำกัดของตัวปิ๋วเองค่ะ มันจะทำให้ปิ๋วไม่สามารถไปสู่เป้าหมายความสำเร็จที่ปิ๋วปรารถนาไว้ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่คุณชัดเจนกับตัวคุณเองว่า คุณปรารถนาที่จะเป็นใคร คุณปรารถนาหรือคุณมีเป้าหมายอะไรก็ตามในชีวิต คุณจะมีสติในการดำเนินชีวิตของคุณในแต่ละวัน และคุณจะจงใจสร้างชีวิตของคุณ เหมือนวันนี้คุณกำลังสร้างตึกสิบชั้น การสร้างตึกสิบชั้นนั้นค่ะ ก็ต้องมีการตอกเสาเข็ม เพื่อให้ตึกมั่นคง ผู้สร้างก็ต้องจงใจสร้างตึกที่มีความสูงสิบชั้น แล้วเขาต้องรู้ค่ะว่าเขาต้องวางรากฐานอะไรบ้าง อะไรบ้างที่เขาต้องสร้างให้ตึกสิบชั้นนั้นมีความมั่นคงแข็งแรง เป็นตึกที่สูงสง่าตามที่เขาจินตนาการภาพไว้แล้วอย่างชัดเจน อะไรก็ตามที่เป็นข้อจำกัด เขาก็รู้ว่านั่นคือข้อจำกัดค่ะ แต่ไม่ได้นำข้อจำกัดนั้นค่ะ มาทำลายความคิดที่จะสร้างตึกสิบชั้น ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดว่าพื้นที่เป็นพื้นที่ลุ่มน้ำไม่สามารถสร้างได้ แต่เขาจะหาวิธีว่าทำอย่างไรล่ะ ให้พื้นที่ที่มีข้อจำกัดนี้สามารถสร้างตึกสิบชั้นได้ มีศักยภาพในการสร้างตึกสิบชั้นได้ เช่นเดียวกับในชีวิตของเราทุกคนค่ะ วันนี้หลายๆคนอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของการศึกษาอายุ ฐานะความเป็นอยู่ พฤติกรรมที่คุณมีในปัจจุบัน แต่นั่นเป็นข้อจำกัดที่คุณสร้างขึ้นด้วยตัวคุณเอง แต่หากวันนี้คุณปรารถนาที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต จงใจสร้างชีวิตใหม่ของคุณ จงใจสร้างเป้าหมายใหม่ในชีวิตของคุณ คุณจำเป็นต้องเลิกนิสัย ในการสร้างข้อจำกัดให้กับตัวคุณเอง แล้วบอกกับตัวคุณเองค่ะว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ข้อที่สี่ แก้นิสัยแห่งความใจร้อนไม่อดทน ไม่มีทางค่ะที่เรา ต้องการความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เรายังไม่พร้อมไปสู่ความสำเร็จ ทุกๆความสำเร็จในชีวิต เราต้องอดทน และใจเย็นให้มากพอ แต่มีความหนักแน่น และมุ่งมั่นในการลงมือทำ หลายๆครั้งค่ะในชีวิตของเราไม่ใช่ว่าเราไม่สำเร็จนะคะทุกคน แต่เป็นเพราะเราล้มเลิกระหว่างทางก่อนเสมอ เราอดทนรอไม่ได้ เราใจร้อน ทุกๆคนจะมีต้นแบบในชีวิตของแต่ละคน คุณลองไปศึกษาเขา ไม่ว่าจะเป็นต้นแบบระดับประเทศระดับโลก ว่ากว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบันที่คุณเห็นเนี่ย เขาต้องอดทน เขาต้องลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ มานานแค่ไหน เขาถึงได้รับความสำเร็จอันหอมหวาน ปิ๋วศึกษาประวัติของแอนโทนี โรบินค่ะ เขาเกิดมาในครอบครัวที่วันนี้ค่ะไม่สมบูรณ์แบบเลย แม่กับพ่อหย่าร้างกัน ครอบครัวเขาไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะทุกคน หลายๆคนมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบกว่าแอนโทนี โรบิน แล้วเขาอยู่กับแม่ซึ่งแม่นั้นเสพยาเสพติดติดแอลกอฮอล์ แต่เขาทลายข้อจำกัดทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นมาจากชาติกำเนิดของเขาค่ะ เขาสังเกตตัวเขาเองว่าเขาเป็นคนหนึ่ง ที่สามารถพูดจาทำให้คนอื่นมีกำลังใจขึ้นมาได้ เขาจับความสามารถของเขาตรงนั้นค่ะ เขาเป็นภารโรงทุกคน ภาพภายนอกของเขาเป็นภารโรงค่ะ แต่ความรู้สึกลึกๆข้างในของเขา เขารู้ว่าเขาคือใครและเขาต้องการเป็นอะไร เมื่อเขาได้โอกาสขณะที่เขาเป็นภารโรงค่ะ เขาก็คว้าโอกาสในการศึกษาเรื่องของ เอ็น แอล พี สะสมประสบการณ์ชีวิต สะสมความรู้ข้อมูลต่างๆของเขา อดทนรอไม่ใจร้อน พัฒนาฝึกปรือตัวเขาเองค่ะ จนเขาสามารถเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจระดับโลกได้ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้ววันนี้ค่ะ ที่คุณเคยผ่านความล้มเหลวมา ถ้าคุณอดทนทำอย่างสม่ำเสมอไม่ใจร้อนและทำอย่างต่อเนื่อง ยังไงก็ตามคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ คุณก็เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ข้อที่ห้า แก้นิสัยที่ไม่เชื่อเรื่องของอนันตปัญญาเราทุกๆคนที่เกิดมาค่ะ เราไม่ได้เกิดมาด้วยความบังเอิญและเราทุกๆคน มีจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เราเกิดจากการสร้างของพระผู้สร้างดังนั้นจิตวิญญาณของเราค่ะเราไม่สามารถตัดขาดจากพระผู้สร้างได้ หลายคนอาจใช้คำว่าจักรวาล อนันตปัญญาพระผู้สร้างหรือพระเจ้า คุณไม่สามารถตัดขาดจากจิตวิญญาณ สูงส่งได้ค่ะ แล้วส่วนใหญ่ที่เราไม่สามารถไปถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จที่เราต้องการได้ เพราะเราใช้ความคิด ซึ่งความคิดของเราทุกคนมีข้อจำกัดค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราเชื่อเรื่องของอนันตปัญญาเชื่อเรื่องของพระผู้สร้าง เราใช้ความรู้สึก ในการดำเนินชีวิต เราจะสามารถเชื่อมต่อกับอนันตปัญญาอันไร้ขีดจำกัดได้ แล้วเราจะรู้ว่าเราสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราปรารถนาที่จะเป็น เราทำอะไรก็ได้ที่เราปรารถนาที่จะทำคุณจะรู้เลยค่ะว่าคุณมีพลังมหาศาลที่หนุนส่งคุณ ให้ไปสู่จุดเป้าหมายที่คุณต้องการในชีวิตได้เพราะวันนี้หากคุณขับเคลื่อนด้วยความคิด ความคิดมีข้อจำกัดค่ะ พอคุณใช้ความคิดมากๆคุณจึงรู้สึกว่ามันถึงทางตัน คุณจึงรู้สึกว่าคุณทำไม่ได้มันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของคุณแต่หากคุณ ใช้พลังแห่งอนันตปัญญาพลังของพระผู้สร้างพลังหนุนส่งค่ะแล้วมาขับเคลื่อนชีวิตของคุณเองค่ะ แล้วคุณเชื่อว่าคุณสามารถเป็นไปได้ในทุกสิ่งที่คุณปรารถนาจะเป็น คุณเชื่อว่าความมหัศจรรย์มีอยู่จริงแล้วคุณจะรู้ว่า คุณทำได้ในทุกสิ่งที่คุณอยากจะทำคุณจะไม่มีความกลัวเกิดขึ้นในชีวิต วันนี้ทุกๆครั้งเวลาคุณจะทำอะไรก็ตามในชีวิต ให้คุณบอกกับตัวคุณเองโดยการที่คุณใช้ความรู้สึกและบอกว่า ฉันทำได้ในทุกๆสิ่งที่ฉันปรารถนาที่จะทำ ฉันเป็นได้ในทุกๆสิ่งที่ฉันปรารถนาที่จะเป็นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันจะจงใจสร้างชีวิตของฉัน ด้วยตัวของฉันเอง ดังนั้นวันนี้หากคุณค่ะมีห้านิสัยนี้อยู่ นี่คือนิสัยที่ฉุดรั้งไปสู่ความสำเร็จในชีวิตของคุณไม่ว่าจะนิสัยของการดูถูกตัวคุณเอง นิสัยของการไม่วางแผนตารางเวลาของชีวิต นิสัยของการที่หลอกว่าตัวคุณเองมีข้อจำกัด นิสัยของความใจร้อนไม่อดทน และนิสัยที่ไม่เชื่อว่าอนันตปัญญาพระผู้สร้างมีอยู่จริง เมื่อเราไม่เชื่อว่าอนันตปัญญาหรือพระผู้สร้างมีอยู่จริง เราก็จะไม่สามารถเจอความมหัศจรรย์ในชีวิตของเราได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชื่อค่ะ คุณจะเจอความมหัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเสมอ วันนี้คุณบอกกับตัวคุณเองว่า คุณทำได้ คุณเปลี่ยนแปลงได้ และคุณเป็นมันได้ค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ